กฎการเอาชีวิตรอดในคุก อยากรอดก็หนี แต่ถ้าหนีไม่พ้นคือตายใส่ชุดอะไรของกูเนี่ยไอ้เตย
ก็น่าดีเหมือนพวกชุดนักโทษเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนอนแล้วมีหน้ามึงด้วยอ่ะ
กูไปเป็นตีใหญ่ตอนไหนไว้เตย ไปบอล
ไอ้นอน
เสียงดังอะไรของไอ้อ้วน
กฎการเอาชีวิตรอดในคุกเหรอวะ
เฮ้ย
กูได้ข่าวมาว่าพวกมึงพกอาวุธกันหนา
ไอ้นอนไม่โดนแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรผัวกูวะเฮ้ยไม่เจ็บไปนะ
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เต้ยเบิร์นไปเจอเว็บไซต์ในหมุนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อกฎอาฆาตได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่ากฎอาฆาตที่มาจากดาร์กเว็บนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อกฎอาฆาตจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปไปได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีกฎอาฆาตมาเว้ย กฎอาฆาตเลยเหรอวะ
อุ้ย ก็น่ากลัวเลยดิวะ
งานกูลองไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมก่อนละกันกฎการล้างแค้นที่ต้องแก้แค้นด้วยชีวิต
อุ้ย
เอาชีวิตเลยเหรอ
นี่ก็ตายคู่เลยดิ
งานลองไปดูได้มีกฎมาใหม่บ้างอ่ะกฎข้อแรกเนี่ยกฎการศัลยกรรมให้หน้าสวย
อุ้ย
มึงอยากไหมศัลยกรรมเนี่ย
ไม่นะกวนหน้ากูเป๊ะอยู่แล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอวะกฎข้อที่สองกฎการเอาชีวิตรอดในคุก
อุ้ย
อุ้ยกูก็อยากลองนะไปอยู่ในคุกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในคุกมันโหดนะ
กฎข้อที่สามกฎการดูหนังกลางแปลงที่ผีจ้าง
อุ้ย
หนังกลางแปลงที่ผีจ้างเหรอวะ
ต้องมีแต่ผีแน่เลยว่ะ
แล้วมันจะเป็นยังไงไว้เตยกฎข้อสุดท้ายกฎการเที่ยวงานวัดตอนกลางคืนว่ะ
อุ้ย
กูก็อยากไปเที่ยวนะงานวัดอ่ะ
กูว่าผีเยอะแน่เลย
ใช่เหรอแล้วมึงสนใจกฎไหนอ่ะ
ว่าถ้าเอาซอฟๆนะเอากฎข้อสองไหม
ฮะกฎการเอาชีวิตรอดในคุกเนี่ยนะ
เออ
มึงอยากเข้าคุกเหรอ
เอาก็เราเปิดประสบการณ์ไง
โหผู้ชายเขาเยอะนะ
เขาแยก
งั้นก็เอากฎนี้แล้วกันกฎการเอาชีวิตรอดในคุกอยากรอดก็หนีแต่ถ้าหนีไม่พ้นคือตาย
อุ้ย
โอ้ตายเลยเหรอ
ยังก็ต้องหนีให้พ้นดิ
แหกคุกอะไรอย่างเงี้ยนะ
น่าใช่นะ
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นก็ไปติดต่อที่อีเมลเลยคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อกฎการเอาชีวิตรอดในคุกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายใน15 นาทีข้างหน้างั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า พี่เตยเนี่ยอยู่แถวไหนแล้วเนี่ย
ก็น่าดีไหวนอน
ไหนวะ
โหไฟมืดหมดเลยว่ะเฮ้ยน้องมึงจอดมึงจอดมึงจอด
พวกคุกอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
มันบอกอยู่แถวนี้ว่ะ
คุกนี่ไหนอยู่แถวนี้
เออตรงไหนของมันวะ
ไม่ได้อยู่แถวนี้ได้ไงวะไอ้เตย
ลองเดินเข้าไปดูดิ
เฮ้ย ใช่หรอ
เฮ้ยไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อตเฮ้ยอย่านะ โอ้ยที่ไหนวะเนี่ย อ้าวไอ้น็อตตื่นไอ้น็อต มึงตื่นเลยมึงดูสภาพมึงดิแต่งตัวอะไรอะ
อะไรไว้เตย เอาเฮ้ยเอา
แล้วดูดิแขนกับขาก็โดนล่ามโซ่ไว้ด้วยอะ
อะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
แล้วกูใส่ชุดอะไรของกูเนี่ยไอ้เตย
ก็น่าดิเหมือนพวกชุดนักโทษเลยไอ้น็อต แล้วดูดิที่นี่ที่ไหนวะ
นั่นน่ะดิวะ
โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยอะ
เฮ้ย เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงวะไอ้เตย
ว่าไอ้นั่นแน่เลยมันโปะยาสลบเราแน่เลยว่ะ
เฮ้ยไอ้ผู้ชายคนนั้นนะ
เออ
เออว่ะแล้วกูว่าจำอะไรไม่ได้เลยว่ะ
เฮ้ยไอ้น็อตมึงดูดิ
เฮ้ยนี่มันแผนผังอะไรไว้เตย
โหมีรูปคนติดอยู่ด้วยว่ะไอ้น็อต
เออว่ะเฮ้ยเตย มีรูปมึงด้วยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมีหน้ากูด้วยว่ะไอ้น็อต
เจ๊เตยลายใหญ่เหรอวะ
โหยโคตรเกินอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้น็อตแล้วมีหน้ามึงด้วยอ่ะ
กูไปเป็นตีใหญ่ตอนไหนไว้เตย
ก็น่าดิวะ
เฮ้ยเตยแต่ว่ามันเขียนว่าผู้ต้องสงสัยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
หรือเราคือผู้ต้องสงสัยวะ
แต่เราไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะ
ก็ได้ดิไว้เตยเราไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายเลยนะ
ทำไงดีวะ
ว่านะเราหาทางหนีออกไปจากที่นี่ดีกว่าป่ะ
เออหนีเลยหนีเลยเร็วๆเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย พวกมึงเข้ามาทำอะไร
อุ้ย
เฮ้ย
ฮะเข้ามาทำไงเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยเตยอะไรวะ
เข้ามาได้ไงออกไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ด้วยออกไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้น็อต
ไป
ไอ้น็อตมึงลุกเร็วๆ
อุ้ยเตย
ไปอยู่กับพวกมันเลย
ไอ้พวกไหนวะเนี่ย
ไป
เฮ้ยใครวะ อุ้ย
แล้วพวกมึงอ่ะอย่าซ่ากันได้บ้าง
อุ้ยอะไรวะ
อุ้ยเตย
มันน่ากลัวเลยว่ะไอ้น็อต
ไอ้พวกนี้ก็เป็นคนคุกเหรอวะ
ว่าน่าจะใช่ว่ะไอ้น็อต
อุ้ยเตยมึงดูแต่ละคนดิ
อุ้ยดูนี่ดิอุ้ยยังหลอนหน้า
มีแต่โรคจิตทั้งนั้นเลยว่ะไอ้เตย
แม่งลอยๆว่ะเหมือนพวกโรคจิตเลยไอ้น็อต
เฮ้ยเตยเตย เฮ้ย ไปไปบอลไปบอล
เฮ้ย ไอ้น็อต
เสียงดังอะไรของไอ้อ้วน
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ขอโทษครับ
เฮ้ยอะไรวะไอ้น็อต
อะไรไว้เตย เฮ้ยเฮ้ยเตย กฎการเอาชีวิตรอดในคุกเหรอวะ โอ้ถ้าเราอยากมีชีวิตรอดอ่ะเอาไงดีไอ้เตย
เดี๋ยวเราไปอ่านกฎก่อนละกัน
ในคุกแม่งโหดว่ะกฎการเอาชีวิตรอดในคุกกฎข้อแรกหากคุณฟื้นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมืดๆแคบๆรวมกับคนแปลกหน้าให้คุณพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับพวกเขาให้มากที่สุดเพราะถ้าหากคุณถูกพวกมันจับได้ว่าไม่ใช่หนึ่งในพวกมันอาจจะไม่ส่งผลดีต่อตัวคุณ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะไม่ส่งผลดีต่อตัวเราเหรอวะ
เราจะโดนพวกมันทำร้ายไง
ข้อที่2ช่วงราวๆ3 ถึง 4 ทุ่มจะมีอาหารมาวางซึ่งถ้าหากคุณหิวคุณอาจจะต้องออกแรงเพื่อแย่งอาหารนั้นมาจากคนแปลกหน้าคนอื่นๆที่โดนขังรวมกับคุณอาหารจะมีแค่1มื้อต่อ1วันเท่านั้นหากคุณพลาดอาหารมื้อนี้ไปคุณก็ต้องรออีกทีในวันถัดไป
โอ
อุ้ย้เตยกูหิวมากด้วยตอนเนี้ย
ย จะต้องแย่งให้ได้ไอ้น็อต
กูออกแรงไหวเตยข้อที่ 3ช่วงที่คุณเผลอหลับอยากให้คุณระวังตัวเพราะคนแปลกหน้าที่อาศัยร่วมกับคุณไม่ได้เป็นมิตรพวกเขาพร้อมกำจัดคุณทุกเมื่อหากคุณทำให้เขาไม่พอใจและคนที่อันตรายที่สุดคือชายสวมชุดนักโทษกางเกงขายาวเขาจะชอบนั่งอยู่คนเดียวในมุมมืดๆเราอยากให้คุณระวังไว้ชายคนนี้ดูนิ่งๆเงียบๆแต่ความจริงแล้วเขาคือตัวที่อันตรายที่สุด
อุ้ย
อย่าบอกนะไอ้คนที่มีอาวุธอะ
กลัวเป็นฆาตกรแน่เลยว่ะ
ข้อที่ 4 พยายามอย่าสร้างอาวุธไว้ติดตัวถึงแม้คุณจะตั้งใจสร้างอาวุธไว้เพื่อป้องกันตัวแต่ถ้าหากคุณถูกผู้คุมจับได้ว่ามีอาวุธคุณอาจจะโดนทำโทษอย่างหนักจนคุณจะลืมไม่ลงอุ้ยเตยลืมไม่ลงเลยเหรอวะ
อุ้ย โดนตีแบบเมื่อกี้แน่เลยว่ะ
ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายหากคุณมีโอกาสได้หนีออกไปจากที่นี่จงหนีออกไปให้ไกลที่สุดและห้ามให้ผู้คุมจับตัวได้และถ้าหากคุณถูกผู้คุมจับตัวกลับมาได้โทษสถานเดียวของคุณคือตาย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ตายเลยเหรอไว้เตยกฎนี้จะเริ่มใช้เมื่อคุณฟื้นขึ้นมาในห้องสี่เหลี่ยมนี้
โอ้ยน่ากลัวไหวน็อต
กูกลัวว่ะไอ้เตย
เอาไงดีวะ
ห้องสี่เหลี่ยมเนี้ยนะ ทำไมมันน่ากลัวจังวะ
เฮ้ยอะไรวะ
พี่ครับพี่ครับ
เอา
มีพี่ใช้ตีใหญ่ป่ะพี่
เฮ้ยตีใหญ่เลยไว้น็อต
เห็นหน้าพี่คุ้นๆน่ะพี่ใช่พี่ตีใหญ่ป่ะเนี่ย
เอาไงดีไอ้เตย
เฮ้ย มึงก็แกล้งไปเลย
อ๋อใช่ครับ
เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยพวกมึงพี่ตีใหญ่เฮ้ยพี่ตีใหญ่
เฮ้ยอะไรวะ
นี่อะไรไว้เตย เฮ้ย
ข้าวแล้วข้าวแล้วข้าว
เฮ้ยอะไรวะ
ข้าวไปแดง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรไว้เตย
เฮ้ย
อุ้ยข้าวนี่ว่า
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยกูหิวไอ้เตย
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวให้พี่ตีใหญ่เอาก่อนเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
มึงรู้ไหมว่าคนนี้รายใหญ่เลยนะ
อุ้ย
เนี่ยพี่กินก่อนเลยครับพี่
อุ้ยเตย
โอ้ยน้องคนใจดีให้ข้าวเราว่ะ
นั่นน่ะดิวะ
โอ้ยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเตยมึงแย่กันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันแย่งกันใหญ่เลยว่ะไอ้น็อต
ไม่ให้
เฮ้ยสามคนหนึ่งถ้วยว่ะไอ้น็อตโอ้ยแย่งกันกระจายเลยว่ะไอ้น็อต
อุ้ยเตย
โอ้ย
อุ้ยคนกูก็กินกันอย่างนี้เหรอวะ
โอ้ยน่าเกลียดว่ะไอ้น็อตไงดีวะ
เตยเข้ามากินข้าวดีกว่า
เออดีนะมันยกให้มึงอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยดีนะเราโกหกว่าเราเป็นตีใหญ่ไอ้เตย
เออไม่งั้นมึงโดนแย่งแน่เลย
กูว่าไม่งั้นกูไม่ได้กินข้าวอ่ะ
เออ โอ้ยเป็นไงน็อตอร่อยป่ะ
หมดแล้วไอ้เตยอร่อยดีนะ
โอ้ ย กูไม่ได้กินเลยว่ะเอาไงดีวะเฮ้ยแล้วดูดิไอ้พวกนั้นกินหมดยังวะ
ข้าวกับปลาป๋องอ่ะ ฮะ
โอ้ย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 ตายตายเฮ้ยมันแย่งกันจนชามข้าวกระเด็นเลยว่ะไอ้น็อต
อุ้ย ข้าวมีแค่นั้นเองเหรอไว้เตย
ก็ได้ดิวะ
จานนึงกิน3 คนนะ
โอ้ยแล้วดูดิแม่งโอ้ยแย่งกัน
แล้วเราจะอยู่ที่นี่ต่อไหวเหรอไว้เตย
ก็ได้ดิจะอยู่ได้ไว้น็อต
ก็ได้ดิวะดูดิ
โอ้ยกูอยู่ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ตีใหญ่ครับพี่
เฮ้ย
อันนี้มีคนมาจะมาประกันพี่ป่ะเนี่ย
ตีให้เลยไว้เตย
มึงก็แกล้งไปเลยน็อต
ก็ พอมีบ้างอะน้องเดี๋ยวก็มีเองอะ
โอ้โหพี่คืนนี้ผมว่าผมจะแหกด่านพี่ไปผมเปล่า
คืนนี้เหรอ เกาดิไหนอาวุธเองอะ
โอ้โหพี่ ผมไม่มีเสียอันนี้เลยพี่ ถ้าผู้คุมแม่งมาพี่เดี๋ยวผมจัดการเลยนี่
โอ้ยแม่งมีอาวุธด้วยว่ะ
เฮ้ยเกาดิตอนไหนไว้น้อง
โอ้เดี๋ยวคืนนี้เลยพี่เดี๋ยวแต่คืนนี้พี่นอนก่อนเดี๋ยวผมมาเรียก
เออได้
ครับพี่พี่นอนเลยพี่ไม่ต้องเป็นห่วงคืนนี้เดี๋ยวผมดูแลไว้ให้ครับพี่
เออ เดี๋ยวเองมาปลุกข้าแล้วกัน
ครับพี่ขอบคุณครับพี่
คืนนี้หวะมันจะตีพวกมึงไส้ไหลเลยเหรอวะ
โอ้ยน่ากลัวเนาะเอาไงดีวะ
นอนก่อนแล้วกัน
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูได้ข่าวมาว่าพวกมึงพกอาวุธกันเหรอ
ไอ้น็อตตื่นเกิดเรื่องแล้ว
ครับ อยู่ไหน
อะไรวะเสียงดังอะไรวะ
เขาบอกมีคนพกอาวุธว่ะ
อยู่ไหน
เฮ้ยอย่าบอกนะ อาวุธที่มันให้เราดูอ่ะ
เออ
ไหน ไม่รู้ครับไม่มี
เฮ้ย
อย่านะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยมึงซ่อนอะไร
เฮ้ย มันมีนี่หว่าไอ้เตย
มีอาวุธ
เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเตยมันจะโดนลงโทษอย่างหนัก
มาไหน
เฮ้ยโดนแน่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ทำอะไรหัวกูวะเฮ้ยมันจะอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ทำอะไรทำหัว
เฮ้ยเตย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเตยเฮ้ยเตย
เฮ้ยน็อตหนีไป
มึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหนมึงไหนตัวนึงมาดิ
เตยใจเย็นเตย